นาเลลูซื้อยาคู ซื้อยาคู <laughs> ซื้อยาคูอะไรฮิตกันจากดาบพิฆาตอสูรน่ะอ่ะคลิปนี้มาตามสัญญานะครับ ก่อนที่ มินิเวิล์ด Block Art จะ อัปเดตใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะว่า map ผจญภัยที่เราเคยเล่นกันอยู่เนี่ย มันจะ หายไปหรือเปล่านะครับ คลิปก่อนก็เลยไปอำลาซีซั่น8มาแล้วก็บอกไว้ว่าจะพาไปซีซั่น10ด้วยนะครับก็หวังว่า map ผจญภัยจะยังอยู่นะครับแต่ทางที่ดีก็ เข้าไปดูกันก่อนดีกว่าไปกันที่ซีซั่น10ซีซั่น10นี่เราตั้งชื่อว่า มระบูดซีซั่น10เมืองนะครับเพราะว่าเราสร้างกันในธีมที่เป็นเมืองนะครับเข้าไปดูกัน เริ่มจากเราเลือกแผนที่นะครับ ที่เกิดโอ้ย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 เดี๋ยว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 เกิดมาก็โดนเลย โอ้ เรามีเป้ไอพ่นอยู่นี่ เราไปปราบมังกรมาแล้วเห็นไหม ได้บล็อกนี่มาวางแบบนี้จะกัน monster ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับทุกคนโกดัง ปิดประตูก่อนเพื่อความชัวร์ ซีซั่น10นี่จะเป็นโกดังที่กว้างขวางมากเลยนะนี่เห็นไหม โกดังถูกแบ่งออกเป็น3ห้องเล็กๆนะครับ เตาเผา เพราะว่าซีซั่นนี้คนเล่นเยอะนะอ้าว มาได้ไงเนี่ย นี่ซีซั่น10จะเป็นธีมเมืองนะครับนี่เป็นโรงแรมที่ พี่จอมกับสกายเลซี่ได้สร้างไว้นะ เนี่ยเห็นไหมเป็นเมืองเลยเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ ลงก่อน นั่นเป็นโรงแรมที่พี่จอมกับสกายสร้างไว้นะ สวยเนาะ ด้านบนเอาได้ยินเพลงไหมได้ยินเพลงไหม เราจัดไว้เป็นสถานที่ปาร์ตี้สระน้ำของเรานะ แต่ถ้าอยากเต้นอย่างจริงจังก็ตรงนั้นมีผับอยู่ผับ กับป้ายฉลองครบรอบ5ปี มินิเวิล์ด Block Art นะพี่จอมสร้างผับไว้ <laughs> ไปดูผับกัน นี่ผับนะ สวยเนาะ ปิดประตูผับก่อน ซีซั่นนี้ก็เป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่ สวยมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ตั้งใจสร้างกันมากนะใช้เวลานานมากๆส่วนตรงนี้เป็นสถานที่ปลูกผลออกซิเจน เห็นไหม เพียบเพียบเพียบ แล้วก็ส่วนด้านบนก็ เริ่มขี้เกียจกันละก็เป็นจุดปล่อยยานอวกาศ ไปดูที่อื่นบ้าง แล้วเราก็แบ่งโซนแบ่งพื้นที่ให้สร้างบ้านกันนะเห็นไหม เป็นล็อกๆเลยเราเคลียร์พื้นที่ให้หมดนะ ฟาร์มไก่อัตโนมัติไก่ไม่อยู่แล้ว นี่ร้านเค้กร้านเค้กที่พี่จ่อมก็สร้างเนาะ น่ารักเชียว บ้านใครบ้างมารายงานตัวด้วยนะ หลายคนได้เข้ามาสร้างบางคนก็สร้างแล้วก็พังโดนระเบิดทางนู้นเป็นประตูวาร์ปแกนโลก นี่เดินก็ได้ เห็นไหมเราทำถนนนะทำถนนสวยงามมากจากทรายสีเทานะ วิ่งไปก็แล้วกัน นี่ก็เป็นจุดชมวิว ริมถนน สวยเชียวนั่นเป็นโรงเรียนที่ไนท์สร้างไม่เสร็จนะพอดีเราเลิกเล่นกันก่อน แล้วก็เป็น บ้านทรงไทยที่มาอยู่ใกล้ๆเมืองของตามหาตาลือ หลังนี้ก็สวยนะทุกคนบ้านทรงไทยเห็นไหม ขึ้นไปดูหน่อยนะ โอ้สวยเชียว ตามหาตาลือนี่เขาจะถนัดแนวไทยๆนะ สร้างวัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเสียงใครระเบิดที่ไหนอะ โอ้โหตกใจเลย นี่เป็นสวน ฟาร์ม แครอท กับแตงโม นี่แครอทกับแตงโมเห็นไหม สองชั้นนะสองชั้น โอ้มันฝรั่งด้วย ส่วนนี้ก็เป็น นาข้าวนะ พอดีลุงเปิดสร้างสรรค์แล้วก็เห็น บีบีคุงเขาสร้างไอโกดังเนี่ยเป็นบ้านเขาอะสวยดีก็เลยอยากได้รูปทรงนี้มา คลุมนาข้าวเราไว้ มันก็เลยได้นาข้าวแบบนี้นะครับสวยมาก สองชั้นสองชั้น เห็นไหม โอ้ซีซั่นนี้ก็เสียดายนะถ้าจะทิ้งไป นี่มีฟาร์มผึ้งของพี่จ๋อมด้วยเห็นไหม ไปจับผึ้งกันมานะ ฟาร์มผึ้งฟาร์มผึ้ง แต่ว่า รังผึ้งมันบักอยู่นะทุกคน ผึ้งยังบินอยู่เนี่ยเห็นไหมสวยเนาะ มีเซเว่นด้วยเซเว่นบีบีคุงสร้างเซเว่นอยู่นะบีบีคุงสร้างเซเว่นตรงนี้ ไม่ <laughs> มีพนักงานขายมีแต่โกดัง มีน้ำพุสวยๆส่วนนี้เป็นบ้าน ลุงกับไนท์ที่ไนท์สร้างนะ นี่เป็นบ้านพี่จ๋อมทุกคน บ้านพี่จ๋อม โอ้โห รวยแท้ โคมไฟ วิวดีมากๆเลยนะบ้านพี่จ๋อม มองเห็นผับด้วย เพราะว่าพี่จ๋อมแกเที่ยวผับทุกคืนนะทุกคน ชีวิตจริงก็เที่ยวทุกคืนเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะทีนี้ ที่ลุงอยากจะอวดก็คือความสามารถพิเศษของ ดาบของลุงนี่ จุดไฟ3ตีถอย5ตีบิน4ทนทาน2และโชคไล่ล่า2นะครับ มันสามารถ ส่งสิ่งต่างๆที่เราฟาดฟันด้วยดาบ ลอยไปในอากาศได้ เรียกได้ว่านี่คือดาบพิฆาตอสูรของแท้เลย รอ monster ออกมาก่อน เดี๋ยวลุงจะจัดให้ดูนะ นานๆเห็นไข่ระเบิด เคยเห็นไข่บินไหมทุกคนไข่บินนะ ดูโอ้ยรอมันมาก่อน ดาบพิฆาตอสูรเซบาลู ยาคู ยาก มันลอยไปตายข้างบนนู้นทุกคน <laughs> ฉันจะพาเธอลอย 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 ลอย แมงมุมก็อยากจะลอย ไข่ระเบิดก็ ลอย ฉันจะพาเธอลอยโอ๊ย ไปตีเขาทำไมโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกลากเลยน่าเกลียดมากเลยตัวนี้ ฉันจะพาเธอลอย ฉันจะพาเธอลอย <laughs> ฉันจะพาเธอลอย คิดถึงแล้วก็เสียดายที่จะต้อง ถ้ามันหายไปนะ ก็หวังว่าอัปเดตใหม่ผจญภัยที่เราสร้างมายังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับใครที่เคย เล่นร่วมกันในไลฟ์สดของลุงนะครับ โอเค คลิปนี้ไปละนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย